อ้ายมือ เอาไอ้นี่ก็ได้
เย็นเจี๊ยบ
เจ๊เลยไม่ต้องใส่น้ำ
หมดแล้วออกมาเลย
แยมือก็ได้
อ๋อ
ไปก่อนไปเกต
แยมือเล็กอ่ะ
เอาเบอร์อะไรครับ
อ่าเป็นหนึ่งท่อ
เอาเอาโทษไปเสียตรงไหน
อ่าอันนี้ท่อต่อไป
ต่อต่อไปไป
นี่ก็ได้ใส่เข้าตรงนี้
ล้างให้เรียบร้อยไปก่อนเลยก็ได้
ครับ แล้วก็กด
ใส่เข้าตรงนี้เพื่อจะให้มันออกรูนี้
จานเอาของไทยออกมาเส้น ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ติ๊กวุ่นวายว่ะ
เออ นะ
โอเค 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 ซึ้งซึ้ง
เออโอเค โอเค
แต่สักเป๊กยังโดนเป๊กนะ
เออ
ห้ารอบ
เสียบ
ที่แค่หกเหลี่ยมไหม
ตรงนี้เป็นการล้าง
อะไร
ฝั่งของคอยเย็นนะครับ เมื่อกี้เราล้างฝั่งของคอยร้อนไปแล้ว เราตัดระบบคอยร้อนกับคอยเย็นแยกออกจากกันนะ
เว้ย
เราก็จะฉีดน้ำยา R11 เข้าไป
ยืมเลยล็อกไว้จับ
ตอนนี้เข้าไปทำคนเย็นข้างในออกมาผ่านแทบทิ้วเลย
เอาที่ล็อก
เราไม่เอาทิ้วออกนะ เราไม่เอาทิ้วออกคือเราขี้เกียจเชื่อมไง โอเค เอาน้ำยากรอกใส่ครับ
เดี๋ยว ไออาร์สิบเอ็ดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
เอา R11 ใส่กระบอกที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มแรงดัน เพิ่มแรงดัน
เอาดูดูครับดูดูนะครับ เทใส่แล้วนะครับ
ไอ้นี่ ไอ้นี่หนีหนีเข้าเมืองมา
ใส่หมดเลยเปล่าครับ
เดินป่ามาสามวันมือยังสั่นอยู่ครับตอนนี้ไปเข้าไป
หมดเลยหมดเลย
บอกนี้ก็กระบอกนี้เราประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ ก็ใครเอาไปเป็นตัวอย่างหาทำมาก็ได้ หาประมาณเนี้ยใส่น้ำยาเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้น้ำยาในถังไล่ จับตรงนี้ครับจะสะบัดแรงมาก มาจับมาจับมามาจับมาจับมาจับจับ ถอยออกไปหน่อยมึงถอยไปหน่อยอ่านี่ฮะถ้ามันมีคราบที่เผาไหม้จากผลของการที่คอมไหม้อยู่ในท่อเนี่ย
มีป๊อกแปะป๊อกแปะ
F11 มันก็จะเอาออกมา
อ้าวมึงไปไหนอ่ะ
ปล่อยน้ำยาไม่ต้องแรงนะครับ
ไปเอาคีมล็อก
ปล่อยนิดเดียว
เดี๋ยวมา
ปล่อยแล้วฟังเสียงด้วย
ไม่เอาครีมด้วยจับมาเลยเหรอ
เปิดมันเปิดยัง
อ๋อ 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 ถังยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
เปิดถังก่อน
ไม่เอาครีมเนี่ย
เอาละครับ เริ่มมาแล้วนะ สังเกตฟังเสียง
เดี๋ยวเขาเขาจับไม่ถนัดมันต้องออกเขาเลย
ออกท่อนี้อาจจะไม่แรง เพราะมันผ่านทิ้ว มันผ่านทิ้ว
ใช่ มันจะเฉยหน่อยนิดนึง
รอนานหน่อยครับ ประมาณสามวันอะมาละ เสียงมาแล้วนะ ฉีดละ
โอ้โห
โอ้ย สุดยอด
สังเกตนะครับ
โอ้โห
ไม่ดำปีเลย
สังเกตนะ เราใช้วัสดุใสเพื่อให้มองเห็นในการล้างระบบ มันจะเอาคราบน้ำมันดำๆที่ไหม้จากคอมออกมา อันนี้ผมทำครั้งแรกนะผมผมไม่เคยทำหรอกตั้งแต่ทำมานะเพิ่งมั่วๆทำงี้แหละ
มึงอย่ามาโม้ทำมากี่เครื่องแล้ว ดูแต่ใช้น้ำน้ำยาล้างนี่ก็พอใช่ป่ะ
แล้วก็ปล่อยให้แรงดันในท่อหมด ตอนนี้ปิดวาล์วแล้วนะ ปิดวาล์วแรงดันแล้วนะ แต่แรงดันในท่อยังไม่หมด ให้มันล้างระบบเลย จริงๆ ถ้าตัดตรงนี้เปลี่ยนคิ้วก็ดีนะ
ผมก็ว่าเห็นซื้อมาก็ว่าเปลี่ยนซื้อ
แต่ล้างอย่างนี้ดีนะ ให้มันอั้นๆไว้อะมันไม่ออกเร็วเกินไป
อืม
R11 ไม่ออกเร็วเกินไปมันก็ทำงานอยู่ภายในไง
อืม
ชักทางออกมาเพราะไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราใส่ไปเลยไม่ล้างระบบมันก็ไปทำให้คอมพิวเตอร์เสีย ระหว่างที่เราไล่เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าท่อน้ำยามันรั่ว ตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะเริ่มทำอะเราก็เช็ครั่วได้ตอนนี้เหมือนกันนะ
ไหนดูลองดิ อ่ะ
ว่า
จับ
รั่วไหมหาจุดรั่วจุดต่ออย่างเงี้ยแล้วจะตัดตรงนี้ดีวะมองไม่เห็นโยกไปโยกมา
อ๋อถ้าขาดมึงตัดเลย เชื่อมออกแล้วตัดระยัดเข้าไปใหม่
แล้วก็เอาเอาอันนี้ใส่เนาะ
เออ
งั้นตัดใหม่ดู
เออเพราะมันสั้นนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ตัดตรงนี้นะ
อืม
ตัดแล้วเดี๋ยวเอา
เชื่อมเลย เชื่อมดึงออกมา
อันนี้เข้ามาใหม่ ผมจะเอาท่อใหญ่ๆ
ตัดตัดตัดเหลือไว้ ตัดเหลือไว้ให้ครีมจับหน่อยนั่นไงรู้กัน
สี่แปด
ตัวนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย ใส่ใจแอนใส่ใจแอน
สามอ่ะพอ
ตัดตรงเล่นไหม
เปิดห้องน้ำแล้วก็เปิดแอร์
ทางคนสายตาไม่ดีก็นะ ตาไม่ดีก็นะ ตาไม่ดีก็นะ ให้มาทำอยู่ได้
ยัง
อารมณ์อารมณ์ไล่อะ
อารมณ์เปิดใช่ปะ
อืมเอาลมณ์ไปก่อนทีนะผมไม่จับนี่ไว้ เดี๋ยวเละหมดเอานะ
ขวาเข้าไป pressure ผมจะแบบแรงขึ้น
เออปล่อยลมมาก่อน
ซ้ายออก
น้ำยาล้างที่หลัง
ขวาหมุนขวาเข้า
อันนี้เป็นน้ำแล้วเออถ้าฟอกมันเอาหลังสั้นเออนั่นแหละเอียงไว้ก่อน
อย่าสั่น
ไว้ก่อนไว้ก่อน
อย่า อย่าสั่นไหมล่ะมือ
ทันไหมครึ่งชั่วโมงตู้แช่เนี่ย
ข้างล่างว่าท่านฮอด
ทาน
เป็นไงเออนั่นแหละ
ไม่นะแต่ว่าเอาอันนี้ก่อน
น้ำยามันอาอะไรเนี่ย
สี่ถึงสี่
โอ้ยค่อยๆเอาออกเอาออก
สี่ศูนย์สี่ห้องนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวไปเสีย
ต้องมาเติมน้ำยาพรุ่งนี้
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อก็ได้มันยังไม่เสร็จหรอกยังมีงานหรอกูละเสียวไฟจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ ถ้ายังไม่นั่นเดี๋ยวเอาเชื่อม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 ที่แบบเชื่อมมันก่อน
เชื่อมไว้อย่างเดียวพอพอแล้ว
อืมเชื่อมมันก่อน
งานแว็กยังไม่ต้อง
อืม
เอาแค่นี้ก่อน
อืม
เฮ้ย มาดูเก็บเครื่องมือตรงไหนเก็บอะไรได้เนี่ย
เดี๋ยว เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าระบบค่อยว่ากัน.